สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ต DCA หุ้นด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในเดือนนี้นะครับ ก็เป็นเดือนแห่งอะไรก็ไม่รู้เนาะ หลายๆอย่างเข้ามารวมกันนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมอีกนะครับ ในส่วนของภาพรวมตลาดหุ้นที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ซึ่งมันก็ฉุดตลาดหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ ตลาดหุ้นไทยของเราต้องเผชิญกับปัจจัยลบอยู่สองอย่างใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกก็คือเสถียรภาพภายในประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ วิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นเองนะ ซึ่งทั้งสองอย่างที่ผมกล่าวมานี้นะครับ มันก็ฉุดสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราให้ชะลอตัวลงนะครับ ถึงขนาดที่ว่าฟรีซเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ย อย่างที่เราเห็นนะครับ มันก็จะส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว ภาคการส่งออก หรือว่าภาคการนำเข้านะครับ ซึ่งภาคเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยของเราเนี่ยเยอะมากๆ แต่การที่มีปัญหาโควิด สิบเก้า เข้ามากระทบเนี่ย แน่นอนครับ ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยตายไปเลยนะครับ ภาคการส่งออก ภาคการนำเข้าเนี่ยชะลอตัวหมดเลยนะครับ มันก็เลยฉุดสภาพเศรษฐกิจให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมันลงมานะ ส่วนปัญหาเสถียรภาพภายในประเทศไทยของเรานะครับ อันนี้มันก็จะส่งผลเกี่ยวกับความเชื่อมั่นของต่างชาตินะครับ ที่จะเข้ามาลงทุนภายในประเทศไทยของเรา ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าต่างชาติมีการขายสุทธิออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ คือขายอย่างเดียวเลยแหละ แทบที่จะไม่มีซื้อเข้าไปเลยนะครับ มันก็เลยยิ่งฉุดให้ภาพรวมตลาดหุ้นไทยของเรานะครับ มีแต่จะลงอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีการที่จะฟื้นตัวเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ สำหรับส่วนตัวผมเองก็มองว่าในอนาคตตลาดหุ้นในประเทศไทยของเราก็น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็กลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้อีกแหละว่าจะอยู่ในช่วงปีไหนนะครับ ณ ตอนนี้ราคาหุ้นลงมาในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะต่ำไปได้อีกนั่นแหละนะ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ในการที่เราจะเข้าไปซื้อสะสมลงทุนได้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะเผชิญกับการซื้อแล้วก็ลงซื้อแล้วก็ลงต่ออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ถือลงทุนยาวเนี่ย ผมคิดว่าจังหวะณตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะทองเลยทีเดียวนะ ถ้าเราทนถือตรงนี้ไปได้นะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยราคาหุ้นของเราเนี่ยน่าจะขึ้นไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทของผมต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ซึ่งในเดือนนี้นะครับ หรือว่าในเดือนก่อนเนี่ย ผมก็มีการซื้อหุ้นเข้ามาเพิ่มใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหุ้น วี ไอ เอช นะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะว่าเป็นหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมซื้อหุ้น วี ไอ เอช มาเนี่ย ก็เพื่อว่า สามหุ้นแรกที่ผมซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พี ที ที หุ้น บี ที เอส หรือว่าหุ้น ซี พี โอ นะครับ มันเป็นหุ้นขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากจะได้หุ้นที่เป็นหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องหาโรงพยาบาลที่อยู่นอกเหนือจาก เซ็ต ห้าสิบ เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับ ก็เลยได้เป็นหุ้น วี ไอ เอช มานะ ด้วยความที่หุ้น วี ไอ เอช นะครับ เป็นหุ้นขนาดเล็ก เพราะฉะนั้น วอลลุ่มในการซื้อขายของหุ้นก็จะน้อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเองไปซื้อในกระดานออสลอตเนี่ย แทบที่จะไม่มีคนขายให้เลยนะ วันนี้ผมก็เลยได้มาแค่ ยี่สิบแปด หุ้นเท่านั้นนะครับ จากเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้ก็คือจะซื้อให้ได้ แปดสิบสาม หุ้น ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ คือต้องยอมครับ ถ้าเราจะมาลงทุนกับหุ้นขนาดเล็ก มันก็จะมีอะไรประมาณนี้นะสำหรับในเดือนนี้นะครับ ผมก็มีการซื้อหุ้นเข้ามาดังนี้นะครับ หุ้น พี ที ที นะครับ ซื้อเข้ามา ยี่สิบ หุ้นนะครับ ในราคา สามสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น หุ้น บี ที เอส นะครับ ผมซื้อเข้ามาจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด หุ้นนะครับ ในราคา เก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ หุ้นต่อมาที่ผมซื้อเข้ามาก็จะเป็นหุ้น ซี พี โอ นะครับ ซื้อเข้ามา แปด หุ้นนะครับ ในราคาหุ้นละ ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ส่วนหุ้นตัวสุดท้ายที่ผมซื้อเข้ามาก็คือหุ้น วี ไอ เอช นะครับ ซื้อเข้ามาอยู่ที่ ยี่สิบแปด หุ้นนะครับ ในราคา หก บาทต่อหุ้น ซึ่งก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ สำหรับในปัจจุบันนะครับ ต้นทุนของหุ้นในพอร์ตของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ หุ้น บี ที เอส ก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ สิบ บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยที่ราคาตลาดณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น เพราะฉะนั้นหุ้น บี ที เอส ของผมณตอนนี้นะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ สิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้น ซี พี โอ นะครับ มีต้นทุนในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยที่ราคาตลาดณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้น ซี พี โอ ผมก็ติดลบอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หุ้น พี ที ที นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยผมมีต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้า บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นหุ้น พี ที ที ของผมก็ติดลบอยู่ที่ สิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหุ้น พี ที ที ของผมเนี่ยเข้าใจว่าได้ปันผลมาด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ สำหรับปันผลนะครับ หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ วี ไอ เอช เนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ หกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยที่ราคาณปัจจุบันนะครับ ในกระดานเนี่ยอยู่ที่ หกบาทห้า สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นหุ้น วี ไอ เอช นะครับ ก็ติดลบอยู่ที่ หกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยความที่หุ้นในพอร์ตทุกตัวของผมนะครับ ก็ติดลบหมดเลยนะ มันก็เลยมีผลทำให้ภาพรวมของพอร์ตเนี่ยติดลบนะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ สิบสองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่มีต้นทุนรวมทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่แปดของการออมหุ้นแล้วนะครับ ของผมเองนะ ก็เผลอแป๊บเดียวก็เร็วมากๆเลยนะครับ แปด เดือนแล้ว เข้าใจว่าเพิ่งออมมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ก็อยากจะบอกว่า อ่า แค่เรามีเงิน สองพัน บาทต่อเดือนเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาลงทุนในหุ้นได้แล้วนะครับ ก็คือเป็นการลงทุนแบบ ดี ซี เอ นะ จริงๆอ่ะ ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ พันเดียวก็ลงทุนได้ ห้าร้อย บาทก็ลงทุนได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราหมั่นที่จะมีการเติมเงินเข้ามาทุกเดือนทุกเดือน แล้วก็มีการซื้อเข้าไปทุกเดือนนะครับมันก็จะทำให้จำนวนเงินของเราเนี่ยจากจำนวนน้อยๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจำนวนมาก อย่างของผมเองนะครับ ผมเริ่มต้นที่ สองพัน บาทเนี่ย เข้าเดือนที่แปดเนี่ยผมมีเงินต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลย แต่ว่ามันก็ยังติดลบอยู่นะครับ เอ่อ อย่างไรก็ดีนะครับ อยากจะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเข้ามาลงทุนแบบ ดี ซี เอ แบบนี้นะครับ ก็อยากจะให้ไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ที่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเนี่ย ต้นทุนเราน้อยครับ แน่นอนว่า มันก็จะทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยมันเพิ่มนะครับ มันเยอะมากเลยนะครับ เพราะเราต้องเสีย ห้าสิบ บาททุกครั้งที่เราซื้อนะครับ หมายถึงว่าทุกวันที่เราซื้อ สมมุติว่าเราซื้อ สอง วันเนี่ย เราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมขั้นต่ำก็คือ ห้าสิบ บาท สอง วันนะครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมเสียแค่วันเดียวนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ย คืออย่างวันเนี้ยผมบอกเลยว่าผม ซื้อหุ้น วี ไอ เอช ได้ไม่ครบนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามี ถ้าเราไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเนี่ย เราจะมีโอกาสในการแก้ตัวใหม่อีกครั้งหน้าได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ที่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเนี่ย มันก็จะบีบให้เรา ซื้อในวันเดียวให้มันจบนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อในอีกวันนึงเนี่ย มันก็จะทำให้ต้นทุนของเรามันสูงขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่โอเคนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเราอยากจะไปลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ย เวลาที่เราจะไปไปไปเปิดพอร์ตหุ้นนะครับ ก็อยากจะให้ไปเลือกเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำนะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยโบรกเกอร์ไหนมีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำหรือว่าโบรกเกอร์ไหนที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ขึ้นมาเลยครับว่าโบรกเกอร์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเนี่ยมันก็จะมีรายชื่อขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ หรือว่าสามารถไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับ ผมก็เข้าใจว่าน่าจะทำไว้อยู่นะครับ ก็ลองไปดูแล้วกัน หรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่รู้ว่ามีโบรกเกอร์ไหนที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำหรือว่าโบรกไหนมีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆได้นะครับอ่ะก็ลองไปทำดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแล้วก็อยากจะลองทำนะครับ ลงมือทำเลยครับ เดี๋ยวไอเดียมันจะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะสำหรับวิธีการเลือกหุ้นอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะหาดูได้ใน YouTube ในอะไรต่างๆได้เยอะแยะนะครับ ลองเข้ามาดูในคลิปของผมก็ได้นะ ผมรู้สึกว่าผมจะมีการทำเอาไว้อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ